สวัสดีครับ ผมอาจารย์กฤษ ปัทมโรจน์นะครับ อาจารย์ประจำสาขาวิชาบริหารปฏิบัติการ คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ ระหว่างที่หลาย ๆ บริษัทนะครับกำลังวุ่นวายอยู่กับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับสิ่งต่าง ๆ ภายในองค์กรเพื่อให้ตอบบริบทของธุรกิจสมัยใหม่นะครับคนทำงานก็ได้เข้าไปมีส่วนร่วมนะครับในกิจกรรมต่าง ๆ เพื่อการเปลี่ยนแปลงนั้น เราเรียกงานนี้ว่างานโครงการครับ เชื่อไหมครับว่าโครงการนั้นสร้างการเปลี่ยนแปลงมหาศาลให้กับองค์กร เพียงแต่ว่าหลาย ๆ ครั้งครับผู้จัดการโครงการของเราไม่สามารถที่จะนำพาผลลัพธ์ที่คาดหวังขององค์กรได้อย่างที่ตั้งใจไว้ ซึ่งเกิดมาจากปัญหาหลายอย่างนะครับ จึงเป็นที่มาของหลักสูตรการจัดการโครงการหรือ Project Management ซึ่งเราจะสะท้อนให้ผู้เรียนนั้นได้เห็นถึงเรื่องของโจทย์ที่เป็นรากเหง้าสำคัญของปัญหาต่างๆ ในการจัดการโครงการ เพื่อที่จะได้แสวงหาเครื่องมือในการที่จะจัดการกับปัญหาเหล่านั้น ผ่าน Project Management Life Cycle หรือวงจรชีวิตในการบริหารโครงการ เริ่มตั้งแต่การริเริ่มโครงการ การวางแผนนะครับ การดำเนินการและควบคุมจนกระทั่งถึงการปิดโครงการนะครับ เราจะให้เครื่องมือที่สำคัญให้กับผู้จัดการโครงการ แล้วก็ทีมงานเนี่ยสามารถที่จะเอาเครื่องมือเหล่านี้ไปใช้ป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นจากการจัดการโครงการได้ครับ ในการเรียนรู้เราจะเรียนรู้ผ่านกรณีศึกษานะครับ แล้วก็เวิร์กช็อปต่างๆนะครับ ซึ่งจะฝึกฝนให้ผู้เรียนเนี่ยได้นำเครื่องมือเหล่านี้ไปใช้กับสถานการณ์ต่างๆ จริง ๆ ที่เกิดขึ้น ทั้งจากกรณีศึกษาที่ยกมา แล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นจากภายในองค์กรเองนะครับ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเป็นผู้จัดการโครงการ แล้วก็ทีมงานในโครงการที่สามารถที่จะสร้างผลลัพธ์ที่มีผลกระทบสูงต่อองค์กรได้นั่นเองครับ มาเรียนรู้กันนะครับในหลักสูตรการจัดการโครงการ Project Management ขอบคุณครับ